บรรยากาศฝนตก
สวัสดีครับ วันนี้ก็ พักเที่ยงนะครับผม
โอ้ยจะไปใช้ดอกเนี่ยเราเขา
กินข้าวครับผม
ช่วงนี้อาหารนี้เป็นเนื้อส่วน
ลาบก้อย ต้ม
บรรยากาศหนานอน
ลาบเป็ดครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ลาบเป็ดนะครับ อันนี้ก้อยงัวก้อยงัว อันนี้ก็ต้ม
จอดไอจอด
ผัก ข้าวเหนียวร้อนๆกับทีมงานนี่ ก็ยังมวนเหมือนเดิมนี่ ฝนตกนะครับ
ว่านี่เสียบเนาะ
พายุกับเขา มาแรงสิร้อยกระทงไหนมาเนาะ
ว้าว จัดไว้เหมือนกัน ต้องว่าเป็นงานบ่
จัด มากินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง
ต้องว่าบ่จบ
แกผมไม่กระทง
ลาบก้อยลาบก้อย
เจ้าไปจัดอยู่อ่างน้องพาย
ร่างกายขาดก้อยไม่ได้ครับผม โอ้ ฝนตกครับ
เอาอยู่บนตอนนี้
กินกินกิน
ผมลำอยู่แล้ว
แซ่บปะแซ่บปะ
ผมอยู่
สุดยอดเลยเนาะ ลาบก้อยบ้านเฮา
ก็แล้วเมียวแล้วเอิญจะลุ่งเนี่ยผู้ใกล้
มีขอเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์ครับผม มื้ออื่นจะหยุดแล้วครับ สุดยอดครับผม ลาบเป็ด ต้มขมก้อยขมครับ นี่พระเอกเข้าครับผมนี่ ตามมวล
ก็กินเนื้อก่อยเนื้อ
พักเที่ยงครับผม
มันจะพ้นแล้วก็
กินข้าวเติมพลังครับ
นี่
มื้ออื่นก็หยุดแล้วพักผ่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสด็จขอตัวไปกินข้าวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เหมือนเดิมครับผม
เดี๋ยวรถหรู